มาเที่ยวเชียงรายใครว่าต้องร้อยถึงหน้าหนาวคะจริงๆแล้วที่นี่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยแต่จะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างมาค่ะเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ
จังหวัดเชียงราย อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวภาคเหนือที่ไม่ควรมองข้าม เพราะที่นี่เป็นจังหวัดม้ามืดที่น่าจับตามองของภาคเหนือเลยค่ะ มีการเติบโตทางรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง อยู่อันดับ 5 ของไทยที่มีรายได้สูงสุดจากการท่องเที่ยว มีอัตราการเติบโตถึง 400% ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการเติบโตด้านการท่องเที่ยวสูงสุดในภาคเหนือเมื่อเทียบกับปี 64 แต่นั่นก็เป็นเพราะการเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและก็เอกชน พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จัดกิจกรรมตลอดทั้งปี ทำให้สามารถเที่ยวเชียงรายได้ครบทุกฤดู แต่จะเที่ยวอะไรดี เดี๋ยวโอสรุปให้ฟัง ที่แรกโอพาขึ้นเขาไปชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดจุดหนึ่งของไทยกันเลยดีกว่า ที่วัดเทพนิมิตรสุดเขตแดนสยาม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง บ้านห้วยเมงอำเภอเชียงของ โดยมีหลวงพ่อไพบูลย์เป็นท่านเจ้าอาวาสที่นี่ ท่านเป็นผู้สร้างพระบรมธาตุนาคามณีไว้บนดอย เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้สักการะ บอกเลยว่านอกจากจะมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิวแม่น้ำโขงที่โอได้เห็นด้านหลังนี่สวยมากจริงๆ
และตอนนี้นะคะโออยู่ที่วัดเทพนิมิตรสุดเขตแดนสยามที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะเจ้า ด้านขวามือของโอนะคะเขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชมคะสวยแค่ไหนลองดูเอาเองเลย ซึ่งที่นี่นะคะคุณผู้ชมสามารถจะมาสักการะหลวงปู่ไพบูลย์นะคะท่านเจ้าอาวาสที่วัดได้เพื่อขอพรเอาฤกษ์เอาชัย ด้านหลังโอมองวิวทิวทัศน์ไป อีกฟากฝั่งหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเพื่อนบ้านเราอย่างสปป.ลาวนั่นเองมีแค่แม่น้ำโขงขวางกั้นเท่านั้น รอบบริเวณนี้ก็ยังมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆ ให้เราได้จิบกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ชมวิวได้แบบไม่เป็นสองรองใครเลยต้องที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
และแน่นอนฮะ สายกาแฟอย่างโอ ต้องแวะทานกาแฟ ทางขากลับต้องผ่านร้านนี้ก่อน เดอะวิวเชียงของ วิวดีสมชื่อ จะจิบกาแฟหรือนั่งจิบเบียร์ โอ้โห ได้เหมือนกัน วิวดีจริงๆ ชมทิวทัศน์ของประเทศลาวแบบไม่มีอะไรมากั้น นอกจากน้ำโขงจ้ะถ่ายรูปกันเสร็จขอไปแวะอีกหนึ่งร้านกาแฟเพื่อจิบกาแฟสดๆ รีวิวดีมากต้องร้านนี้ค่ะ SlowbarChiangKhong โอเล่สปอร์ต มีดีที่กาแฟอร่อยและคนขายน่ารักมาก มีอารมณ์ขัน คุณโอเล่นั่นเอง ทำให้โอได้เห็นมนต์เสน่ห์มิตรภาพอันแสนอบอุ่นของคนเชียงรายนะคะ ที่สำคัญเลยที่ร้านนี้กาแฟดีไม่ผิดหวัง มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน เหมาะสำหรับคอกาแฟที่ชื่นชอบกาแฟแบบทุกแบบเลย และมนต์เสน่ห์ด้านวัฒนธรรม เชียงรายมีวัดที่งดงามควรค่าแก่การมาสักการะ เช่น 2 วัดดังอย่างวัดร่องขุ่นและวัดร่องเสือเต้น งดงามด้วยพุทธศิลป์ร่วมสมัยของสองศิลปินไทยชื่อดัง อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์และลูกศิษย์อย่างคุณพุทธากาบแก้ว ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบที่นี่มากๆ คนไทยอย่างเราก็ไม่ควรพลาดจ้ะแต่ถ้าหากใครชอบธรรมชาติ อยากหาซื้อชาและทำกิจกรรมทั้งครอบครัวต้องแวะที่นี่ สิงห์ปาร์คเชียงราย เขามีกิจกรรมใหม่ๆ มากมาย เที่ยวได้ตลอดทั้งปี อย่างเช่น ฟาร์มทัวร์ คุณสามารถจะขับรถกอล์ฟหรือปั่นจักรยานทัวร์ได้เองเลยค่ะ อย่างเช่นจุดนี้ Swan Lake and Drift Coffee ดริปกาแฟและให้อาหารหงส์ จุดชงชา Blend Your Own Tea จุดนี้โอชอบมาก เราสามารถเลือกวัตถุดิบและ blend ชาเองได้สดๆ เลือกกลิ่นได้ตามชอบใจหอมไปอีกแบบ ติดใจกับชาสูตรไหน ก็สามารถแวะไปเลือกซื้อได้ที่สิงห์ปาร์คช็อปบริเวณหน้าไร่ มีทั้งชาจากแบรนด์สิงห์ปาร์คเชียงราย และมารุเซน หรือจะแม้แต่โซนสัตว์แบบนี้ MiniZooTouchingandFeeding โซนสัตว์เล็กค่ะ หรือแม้แต่โซนให้อาหารสัตว์อย่างจุดนี้ น้องๆ หนูๆ น่าจะชอบมาก สิงห์ปาร์คเชียงราย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย อีกทั้งยังสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนโดยรอบค่ะ เน้นพัฒนาคนให้อยู่ดี กินดี มีความสุขผ่านการจ้างงานสร้างรายได้ เดี๋ยวเราลองไปฟังพี่ๆที่เขาทำงานที่นี่กันดีกว่านะคะว่า หลังจากมาทำงานที่สิงห์ปาร์คเชียงราย ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
มันรายได้มันก็น้อยเนาะเจ้า เพราะอย่างเฮาทำไร่นี่เนาะใส่ปลูกข้าวเดือนหนึ่งปีอู้ถึงปีเนาะปีก็ได้แค่หมื่นสองหมื่นเองนะเจ้ามันก็บอกรายได้ก็บ่ค่อยดี มันก็บ่ค่อยพอกินนะเจ้า ตอนนี้ก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าต่อเดือนเองเจ้าก็ดีใจอยู่เจ้าที่ว่าได้มาทำงานติดสิงห์ปาร์คเนี่ยเจ้า เพราะว่ารายได้มันก็ดีอยู่เนี่ยเจ้าแล้วก็ช่วยเหลือตั้งครอบครัวได้
เปลี่ยนมากเลยเจ้า อยู่ที่นี่ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ เพราะว่ารายได้เราก็มีตลอดเนาะทุกเดือนพวกนี้เจ้าเราส่งลูกเรียนตอนนี้ก็จบมหาลัยแล้วเจ้าไปคนหนึ่งเหลือแหมคนหนึ่งเจ้ากำลังจะเข้ามหาลัยเหมือนกันเปิ้นให้หลายอย่างนะเจ้าความรู้เกี่ยวกับเกษตรตัวให้พาเราไปอบรมนั่นอบรมนี่ตัวเจ้าแล้วเราก็จะได้มาถ่ายทอดให้คนงานเราตัวเจ้า
เรียกว่าในเรื่องการงานอาชีพเรามันก็มีความมั่นคงก้าวหน้ามากขึ้นใช่ไหมคะและความรู้ทางการเกษตรที่พี่น้อยคิดไหมว่าวันหนึ่งพี่น้อยข้างหน้าพี่น้อยอาจจะไปเปิดไร่ของตัวเองคิดไหม
คิดอยู่เจ้า <laughs> คิดอยู่เจ้ามีหลายๆอย่างเนาะที่จะแบบจะบอกว่าขอบคุณเจ้าที่เปิ้นสามารถ ช่วยเราได้แบบพัฒนาอย่างหลายๆอย่างให้ดีขึ้นเนี่ยเจ้าในชีวิตแล้วก็มีรายได้เข้ามาตลอดเนี่ยเจ้าแล้วก็ที่เปิ้นให้เราก็คือ อย่างน้อยเปิ้นก็ครอบครัวเราก็ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทำงานที่นี่เคยคิดไหมคะชีวิตพี่มันจะเป็นยังไง
ก็อาจจะได้ทำนาอยู่ที่บ้าน เลี้ยงวัวเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ลำบากไหม แล้วคือต้องกลับไปทำอย่าง
ได้อยู่นะเพราะสิ่งที่ชอบไง
มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
สิ่งที่เราชอบ
แต่ก็อาจจะเหนื่อยกว่านี้
ใช่เจ้า อาจจะเหนื่อยกว่านี้
จากที่ได้ฟังนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ารอยยิ้มของพี่ๆที่สื่อออกมาโอเชื่อเลยว่าชีวิตของพวกเขาดีขึ้นจริงๆค่ะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็เชื่อนะคะว่าการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนรากฐานก็มาจากชุมชนที่ยั่งยืนและเข้มแข็งนั่นเองค่ะ แล้วมาระเบิดความมันปิดท้ายกับบรรยากาศ FarmFestivalontheHill ปีที่ 9 มหกรรมดนตรีที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดฤดูการท่องเที่ยวฤดูหนาวของจังหวัดเชียงราย ซึ่งโอก็มีโอกาสได้ลองไปพิสูจน์มาแล้ว โอ้โห บรรยากาศชิลไม่ไหวคุณเอ้ย ศิลปินที่เขาขนมาเนี่ยจัดเต็ม ถือว่าเป็นบรรยากาศนั่งดูคอนเสิร์ต จิบเครื่องดื่มเย็นๆ รับลมหนาวที่พวกเราทุกคนไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ โอว่าทั้งหมดที่โอเล่ามานะคะ ก็น่าจะพอดึงดูดใจของนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ ให้มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายกันมากขึ้น โดยไม่ต้องรอหน้าหนาวแล้วนะ เพราะว่าเชียงรายแต่ละช่วงฤดูก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะมาคนเดียว มาเดี่ยว หรือมาคู่ หรือมากับเพื่อน หรือมากับครอบครัว ย้ำเลยว่ามาได้ตลอด เที่ยวเชียงราย เที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ